ทริปล่าสุดทริปไหนดีฮะ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ครับผมก็ happy ครับ happy ดีถึงแม้ว่าหิมะจะไม่ได้ตกตามที่เราหวังไว้แต่ว่าการที่มีน้องมาด้วยมันก็เป็นอะไรที่เติมเต็มทริปได้สมบูรณ์แบบครับคือจริงๆแล้วผม plan ไปสกีกับเพื่อนผมไปประมาณเกือบ ประมาณ10 วันแต่ว่าย่ามาประมาณสัก 3-4 วันมาเนี่ยครับก็ดีครับดีครับจริงๆก็ถือว่า มีความสุขกันครับทั้งได้ไปเที่ยวที่ใหม่ด้วยกันด้วยนะฮะผมก็มีโอกาสได้ไปรับที่สนามบินอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ เป็นห่วงน้องเดินทางแบบ ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็ดูแลให้อะไรก็ไม่มีปัญหาคือน้องอยู่ที่บ้านอยู่ที่นอร์เวย์อยู่ที่ออสโลอยู่แล้วไงครับแล้วก็เลย ว่างสะดวกพอดีน้องก็เลยมาแวะมาหาแป๊บนึงไม่ครับกลับมาก็เดี๋ยวได้เจอกันอยู่ดีครับน้องกลับไปก่อนครับคือผมมันเป็นคนชอบเครื่องประดับอยู่แล้วผมก็เลยแบบ รู้สึกว่าแบบอยาก create งาน craft อะไรเงี้ยให้เขาได้ใส่ประมาณนั้นน่ะผมก็เลยแบบลองไป หาไปทำดูขอบคุณครับ แล้วผมก็เลยเอาเป็นของขวัญให้กับเขาผมก็ไปหาเสาะหาอะไรอย่างนี้เองอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบรูปไอศครีมรูปก้อนเมฆรูปหัวใจรูปม้าอะไรที่แบบ มันมีเหมือนกับ มันเป็นเรื่องที่เขาชอบด้วยเป็นเรื่องที่ เรารู้เขาชอบแล้วก็เป็นเรื่องที่ระหว่างเราชอบด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยครับให้ผมเดานะผมว่าชิ้นเดียวในโลกเขาก็ดีใจครับเขาก็ดีใจที่แบบที่เราให้ทำให้อะไรเงี้ย ครับก็จะประมาณนั้นผมว่าก็รู้สึกอย่างนั้นแหละครับพี่คือมันรู้สึกโล่งมันรู้สึกได้อยู่กลับมาอยู่กับตัวเองทบทวนอะไรหลายอย่างในปีที่ผ่านมาว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างทั้งเรื่องที่เราอยากจะปรับปรุงทั้งเรื่องที่เราบกพร่องอะไรเงี้ยครับพอเริ่มต้นปีใหม่มันก็เหมือนกับเราได้ energy มาเยอะมากๆแล้วเราก็กลับมาทำงานกลับมา ทำทุกๆอย่างให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ประมาณนั้นผมไปชกมวยครับพอดีเลทนิดนึงครับก็เลยนั่งพี่วินไปอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็เขาไม่มีหมวกกันน็อกก็เลยใส่ก็เลยไม่ได้ใส่คือคนที่ถ่ายรูปครับคือคนที่เดินข้ามถนนครับ แล้วเขาก็ณเดชน์ณเดชน์ หันมาหน่อยดิ <laughs> แล้วผมก็เลยหันไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยพี่เอาจริงๆอยู่กรุงเทพบางทีใช้วินมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกสุดด้วย ราคาก็ดีซอกแซกตลอดใช้บ่อยมากพี่ใช้บ่อยมากรถไฟฟ้าผมก็ใช้บ่อยมาก MRT ผมก็ใช้บ่อยมากเขาก็คงต้องระวังเราด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวเรื่องอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์มันก็ sensitive เนาะทั้งตัวของพี่วินเองหรือว่าแม้ว่าจะผ่านเป็นแอปพลิเคชันวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยผมว่าทุกคนก็คงจะต้องระวังลูกค้าอะไรมากขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากบางคนเขาก็จำไม่ค่อยได้ครับจนกว่าแบบคนข้างๆมองเราเยอะๆหรือว่ามีคนทักคนอะไรเงี้ยเขาก็จะเอ้าผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นพี่อะไรเงี้ยฮะประมาณนั้นสำหรับเซอร์ไพรส์ birthday คิมเนี่ยที่กองจริงๆมันเป็นความคิดของพี่อ้อมครับพอดีว่าพี่หมากเนี่ยอยากจะมา เซอร์ไพรส์ birthday อยู่ที่กองกับครอบครัวของคิมอยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพี่อ้อมก็เลยบอกว่ามาธรรมดาฉันไม่มาพี่อ้อมก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเซตฉากให้ในละครเลยซึ่งจริงๆเราต้องถ่ายฉากนั้นอยู่แล้ว ก็มีแค่ cut หนึ่งที่เอาตัวผู้ร้ายเนี่ยที่ต้องใส่อีโม่งอะไรเงี้ยให้พี่หมากมาใส่อีกชุดหนึ่งแล้วก็ทำทีว่าผมไม่ต้องเข้าไปช่วยผู้ร้ายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกระชากหน้ากากตัวร้ายออกมาเป็นพี่หมาก คิมก็ช็อก
ตกใจเลย
happy ใช่ครับคือตอนแรกคิมอ่ะเหวี่ยงเบาๆเพราะเหนื่อยแล้วเพราะวันนั้นถ่ายประมาณ4 ทุ่มแล้วแต่พอพี่หมากมาคิมบอกว่าอ้าวถ่ายต่อเลย คิมบอก happy คิม happy เลย